ครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับ พูดถึงว่า หวยออก ที่ลุงพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นข่าวกระแสโด่งดังดราม่ากันเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะครับ ผลปรากฏว่าหวยออกที่บ้านลุงพลนะครับลุงพลฝันนะครับ ซึ่งหลายฟันมาแล้วนะครับผมก็ได้ดูทางยูทูบเบอร์ถ่ายทอดมานะครับว่า ลุงพลได้ไปนอนที่พ่อปู่ปาริจิตนะครับ ลุงปู่บอกว่า ลุงพลนะครับลุงพลฝันนะบอกว่าฝัน ว่าได้15นะครับ ฝันว่าได้15ตัวเดียวนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ลุงพลทุกๆท่านนะครับ ที่โชคดีได้15นะครับ ตอนนี้ทางลุงพลก็คงจะฉลองกันใหญ่นะมั้งครับตอนนี้นะก็ บอกแล้วว่าหวยออกกับลุงพล ออกจริงๆเลยนะครับ15ออกจริงๆนะครับ ล่าง15นะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับกับลุงพลนะครับที่ฝันแม่นนะครับพ่อปู่ปาริจิตนะครับก็มอบโชคประทานโชคให้ FC แฟนคลับทุกคนนะครับ ถ้าใครได้ดูอยู่ก็คงจะได้โชคมีรางวัลกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายปูนปูน